ขบวนรถธรรมดาที่ 252 นะครับประจวบคีรีขันธ์ธนบุรีก็จะถึงสถานีปลายทางที่ธนบุรีนะ มาแล้วครับตอนนี้เข้าโค้งมาแล้วนะ ขบวน 252 วันนี้ก็ได้หัวรถจักรอัลสตอม หมายเลข 4304 โค้งมาแล้วครับโค้งมาแล้วก็จะเข้าในชานชาลาที่ 2 นะพุ่งตรงเข้ามาเลยนะครับผม นกพิราบแตกกระจายนะ ตู้เขียวนะครับ
ที่สถานีธนบุรีขอให้ผู้โดยสารลงจากขบวนรถเราจะด้วยสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงให้
นี่ก็คือสถานีรถไฟธนบุรีนะ
ได้สิ้นสุดการโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับหวังว่าโอกาสต่อไปการรถไฟจะมีโอกาสได้รับใช้ทุกท่านอีกขอบคุณครับ
สำหรับทางด้านหลังนะก็เป็นตึกโรงพยาบาลศิริราช วันนี้ขบวนรถก็มาถึงใกล้ๆเที่ยงเลยนะครับผมนี่ก็เป็นเวลา 11:50 น.นะ นี่นะครับก็ปิดท้ายด้วยตู้เขียว สวยงามนะสวยงามตู้เขียว แต่เมื่อขบวนรถถึงปลายทางแล้วนะก็จะมีการทำความสะอาดตู้โดยสารริ้วขบวนนะแล้วก็เตรียมทำเป็นขบวนรถธรรมดาที่ 251 ธนบุรีประจวบซึ่งจะออกในเวลา 13:10 น.นะครับผม ตอนนี้นะก็เป็นเวลา 13:10 น.นะได้เวลาที่ขบวนรถธรรมดาที่ 251 ธนบุรีประจวบคีรีขันธ์ จะได้ออกจากสถานีธนบุรีนะ ได้หัวรถจักรเดิมนะครับอัลสตอม 4304 เมื่อสักครู่ก็ ทำขบวน 252 มานะได้พักแป๊บเดียวแล้วก็มาทำ 251 ต่อ สงสัยจะติดใจประจวบนะเมืองสามอ่าว <laughs> เคลื่อนมาแล้วนะครับตอนนี้ ฟังเสียงอัลสตอมนะครับเครื่องพิวสติ๊ก ก็มีตู้เขียวนะดูคลาสสิกดีนะครับผม ธนบุรีประจวบคีรีขันธ์ ไปแล้วนะ โอ้เสียงหวีดเพราะมากเลย เขาโค้งไปแล้วนะสถานีต่อไปก็คือที่หยุดรถจรัญสนิทวงศ์และที่หยุดรถบางละมาด สถานีชุมทางตลิ่งชันนะ อันนี้ก็คือรถจักรของขบวนรถธรรมดาที่259ธนบุรีน้ำตกนะ ก็เป็นดีเซล GEK 4043 ก็มาจอดรอนะครับผม ตอนนี้นะในชานชาลาที่2เนี่ยก็กำลังจะทำการถอยริ้วขบวนรถชานเมืองที่351ธนบุรีราชบุรีซึ่งก็จะออกในเวลาเย็นนะ แล้วก็ตั้งริ้วไว้ล่วงหน้าเลยนะครับผม มาชมบรรยากาศกันก่อนนะ แล้วเดี๋ยวอีกสักครู่ริ้วขบวน259ก็จะตามมานะครับผมในชานชาลาที่1นี่นะดูป้ายด้านข้างธนบุรีราชบุรี ตอนนี้ก็กำลังจะมีการถอยริ้วขบวน259เข้ามาในชานหนึ่งนะ
โปรดทราบนะครับท่านผู้โดยสารที่เดินข้ามไปมายืนชิดติดขอบชานชาลาที่1โปรดระมัดระวังขบวนรถด้วยครับ ขบวนรถโดยสารที่29จะลงเทียบในชานชาลาที่1นะครับ ท่านผู้โดยสารที่ยืนชิดติดขอบชานชาลาโปรดใช้ความระมัดระวังด้วยครับ ขณะขบวนรถเคลื่อนตัวอย่าขึ้นใช้การโดยสารนะครับพลาดพลั้งไปอาจเป็นอันตรายได้รอขบวนรถจอดเทียบให้สนิทก่อนนะครับ
ก็ค่อยๆถอยเข้ามาแล้วนะ สำหรับขบวนรถธรรมดาที่259เนี่ยก็จะออกใกล้ๆเวลาบ่าย 2นะครับผม ก็จะไปถึง น้ำตกเนี่ยในช่วงเย็นๆนะ ก็จะมีพนักงานนะคอยถือวิทยุบอก นี่นะขบวน259ธนบุรีน้ำตก มาดูทางด้านหัวรถจักรนะ ก็เข้าต่อขบวนเรียบร้อยนะครับผม ก็จอดรอเวลาออกนะตอนนี้ ตอนนี้ทางด้านกลางขบวนเนี่ยก็มีผู้โดยสารกำลังขึ้นรถนะ
โปรดทราบขบวนรถที่จอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่ 1 เป็นขบวนรถโดยสารที่ 259 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีธนบุรีไปทางสถานีน้ำตกครับท่านผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารแล้วโปรดเตรียมสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นใช้การโดยสารได้ในชานชาลาที่ 1 ครับ ขบวนรถเที่ยวนี้จะออกเวลา 13:55 น.ครับขอบคุณครับ
สำหรับขบวนสุดท้ายในคลิปนะรถธรรมดาที่259ธนบุรีน้ำตก โอ้โหคุณปู่นะ เปิดเฮดไลท์นะครับผม สวยงามเลยครับออกจากสถานีธนบุรีกำลังจะเลี้ยวเข้ามาแล้วนะ นี่ก็เป็นรถรอบบ่ายนะของสายกาญจนบุรีนะครับผม ก็จะมี2รอบมีรอบเช้ากับรอบบ่าย GK 4043 เมื่อสักครู่มีผู้โดยสารชู2นิ้วให้นะก็เป็นการทักทายเล็กๆน้อยๆมิตรภาพระหว่างรางนะ ไปแล้วครับ259ออกธนบุรีไปอย่างสวยงามนะ แต่นี่ก็คือวิถีชีวิตของชุมชนนะบริเวณรอบสถานีรถไฟธนบุรี ขบวนรถนะก็จะผ่านจุดตัดทางรถไฟถนนจรัญสนิทวงศ์แล้วก็เข้าจอด ที่อยู่รถจรัญสนิทวงศ์นะครับ ที่อยู่รถบางละมาดและสถานีชุมทางตลิ่งชันนะเป็นสถานีต่อไป บรรยากาศโดยรอบสถานีธนบุรีนะนี่ก็มีบ้านพักพวกบ้านพักรถไฟนะมีไม้หมอนเก่าๆมีต้นไม้มีชุมชนนะครับผมบรรยากาศดูร่มรื่นสบายตานะ ก็มาให้เพื่อนๆได้ชมรถไฟในช่วงกลางวันนะแล้วก็ช่วงบ่ายนะครับผม ก็มีไม่กี่ขบวนนะเป็นแค่3ขบวนเท่านั้นนะครับผมนะ เป็นคลิปสั้นๆ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ลาไปก่อนจากสถานีรถไฟธนบุรีสวัสดีครับ